สวัสดีครับช่างหนุ่มโมดิฟายนะครับ วันนี้เจอปัญหาแปลกๆครับไม่แปลกครับปัญหาใหญ่ครับ ดูครับน้ำ รถคันนี้น้ำมันท่วมครับ สตาร์ทไม่ติดแล้วก็พอสตาร์ทติดปุ๊บน้ำมันพ่นออกเต็ม เสื้อสูบเลยครับ ออกมาจากกรอง อากาศนะครับมันพ่นขึ้นไปครับ สาเหตุน่าจะมาจากน้ำมันท่วมครับ น้ำมันท่วมตัวนี้มันไม่ไหลออกนะครับบางคนไม่อุดไว้ มันไม่ออกตรงนี้ครับมันออกปากคาบูนี่ครับไปในกรองแล้วผมคิดว่ามันลงคอไอดีด้วย ลงไป ในเครื่องนะครับนี่ดูครับ พอสตาร์ทแล้วมันพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมานี่หมดแล้วครับท่อระบายนี่ครับ เต็มเลยนี่ เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องดูนะครับมันจะเป็นยังไง เขาจะมีที่ระบายใต้ก้นคาบูนะครับถ้าใครไปอุดไว้นี่มันไม่ออกก้นคาบูครับ มันจะเข้าเครื่องเข้ากรองแล้วครับดูครับ โอ้โห ดีนะครับไม่เอาพอสตาร์ทติดแล้วให้ขี่ไปนี่ โอ้ยน็อตแหวนไปเลยล่ะ ครับโอ้ย กินน้ำมันเบนซินคิวกรุ๊บเลยครับ ไอ้ละเวียน ครับ ไหลอย่างดีแล้วครับ ไฟลุกไหม้เลยนะครับนี่ โอ้โห ครับ เต็มไปด้วยน้ำมันเบนซินเลยครับตัว แต่กระบะแล้วครับ ดูนะครับ พวกมอเตอร์ไซค์คาบูรุ่นเก่านะครับ อันนี้ก๊อกน้ำมันอาจจะเสียนะครับ เพราะว่าก๊อกน้ำมันตัวนี้เนี่ยครับ นะครับ มาสไตล์พวกเวฟ125พวกอันสเมธนี่ครับ พวกนี้เป็นระบบดูดนะครับสายดูดตัวล่างกับสายน้ำมันต้องดูดแผ่นไดเฟรมเปิด น้ำมันจะไหลครับ ครับ อันนี้จะว่าเต็มโอ้จะว่าล้นเลยครับ ก๊อกน้ำมันมันเสียปุ๊บมันไหลเข้าบูก็ตันฝุ่นก็ตันเข้าบูครับนี่เข็มปิดน้ำมันไม่อยู่ ไหลท่วมไปในเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องจะผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับ ดูไปนะครับ ทางแก้ก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกครับแล้วก็ ตรวจสอบคาบูล้างให้ความสะอาดให้เรียบร้อยครับแล้วก็เปลี่ยนก๊อกน้ำมันนะครับ แล้วก็ลองขี่ดูครับ ถ้าท่วมแบบนี้พังได้นะครับ ดูครับตั้ง2 ลิตร 3 ลิตรเลยครับนี่ เต็มเครื่องเลย โอเคครับ